เป็นคนสวย สวยด้วยศีล ไม่สิ้นสวย เป็นคนรวย รวยความดี มากมีค่า เป็นคนเก่ง เก่งอภัย ใจเมตตา เป็นคนกล้า กล้าลดชั่ว กลัวทำเลว อันรูปรส กลิ่นเสียง นั้นเพียงหลอก ไม่จริงดอก อวิชชา พาให้หลง อย่าลืมนะ ร่างกายไม่เที่ยงตรง ไม่ยืนยง ทรงอยู่ คู่ฟ้าเอ่ย กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟัง และท่านผู้ติดตาม channel อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ ตลอดจนหลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต นำมาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่าน ให้ได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในวันนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอในหัวข้อเรื่อง ลักษณะนิสัยโดยเฉพาะ 5 อย่างของคนที่อ่อนไหวได้ง่าย ท่านผู้ฟังครับ คำว่าเซนซิทีฟแปลความได้ว่าอ่อนไหว มักจะใช้พูดถึงลักษณะนิสัย ของคนที่ค่อนข้างอ่อนไหวได้ง่าย ก็ลองมาสำรวจกันครับว่าเราเป็นคนที่เข้าข่ายเป็นคนอ่อนไหวได้ง่ายบ้างหรือเปล่า ซึ่งก็ต้องขออนุญาตเรียนว่าลักษณะนิสัยดังกล่าวนี้ก็ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่ควรจะปรับปรุงแก้ไขอยู่นะครับ ก็เพราะหากว่าท่านใดที่มีลักษณะอุปนิสัยเช่นนี้ เมื่อถึงเวลาที่ต้องเจอกับความยากลำบาก มันก็อาจจะผ่านไปได้ยากสักหน่อย ก็ลองมาสำรวจกันดูจากทั้ง5ข้อดังต่อไปนี้ครับ ลักษณะนิสัยเฉพาะของคนที่มีความอ่อนไหวง่ายมากๆในข้อที่1ก็คือเป็นคนที่ค่อนข้างมีมารยาท ขี้เกรงอกเกรงใจ ไม่ชอบทำให้ใครเสียความรู้สึก และนั่นก็อาจจะเป็นเพราะว่าเราก็อาจจะเป็นคนที่คิดมาก ใส่ใจในรายละเอียดเล็กๆน้อยๆมากจนเกินควรครับ ก็จึงทำให้เรากลายเป็นคนที่มีมารยาทแบบที่พยายามไม่ทำให้ใครเสียความรู้สึก ก็จึงเป็นคนที่ให้เกียรติคนอื่นอยู่เสมอ และก็เป็นคนที่ขี้เกรงใจคนอื่นมากจนเกินไปด้วย และผมก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะบอกว่าการที่เราเป็นคนที่มีมารยาทดีนี้ มันก็ไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดีนะครับ แต่ทว่าในอีกแง่มุมหนึ่ง การที่เราเป็นคนที่อ่อนไหวง่ายหรือเซนซิทีฟ ข้อดีมันก็มีอยู่บ้างครับ ในส่วนที่เป็นคนคิดถึงความรู้สึกของคนอื่น เป็นคนที่นึกถึงใจเขาใจเรา ก็ถือได้ว่าเป็นพื้นฐานทางจิตใจที่ดีอย่างยิ่งครับ แต่ทว่าในส่วนที่จะต้องปรับบ้างก็คือ การที่คิดเล็กคิดน้อย และการไม่เข้าสังคม ใครที่มีลักษณะนิสัยดังกล่าวมานี้ ก็จึงควรที่จะค่อยๆปรับ balance ให้กับตนเองครับ ปล่อยวางบ้างก็ไม่ควรจะเก็บเอาทุกเรื่องมาคิด และก็ควรที่จะรู้จักการเข้าสังคมไว้บ้าง ก็ลองเริ่มจากการพูดคุยกับเพื่อนสักคนหนึ่งที่เราก็รู้สึกไว้ใจ หรือก็อาจจะเป็นใครก็ได้ที่เรารู้สึกสบายใจเมื่อได้คุยด้วย และก็อยากที่จะขออนุญาตเรียนให้ได้ทราบไปนะครับ ว่าบางครั้งการที่เราได้เก็บตัวมากจนเกินไปนั้น มันก็อาจจะนำพาไปสู่ความเหงา และกลายเป็นโรคซึมเศร้าได้ครับ ข้อที่2ก็คือคนที่ไม่ชอบทำงานกลุ่ม ก็เพราะอุปนิสัยโดยเฉพาะนั้นก็ชอบเป็นคนที่ตัดสินใจคนเดียว ก็เพราะมีความรู้สึกที่ว่าการที่ได้ทำงานเป็นทีม หรือการไปไหนกับคนเยอะๆมันก็ดูจะวุ่นวายและจัดการยากสักหน่อย และส่วนมากแล้วท่านที่มีอุปนิสัยในประเภทนี้ เมื่อได้ทำงานเป็นกลุ่มแล้ว ก็มักจะทำออกมาได้ดีกว่าคนอื่นๆอีกด้วยครับ ในข้อที่3ก็คือบุคคลที่คิดตัดสินใจโดยใช้เวลานาน นั่นก็เพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่มีความเซนซิทีฟสูงนั้น เขาก็จะมีความรอบคอบ ใส่ใจในรายละเอียด ก็จึงมักจะใช้เวลานานกว่าคนทั่วๆไปในการคิดหรือการตัดสินใจอะไรครับ ข้อที่ 4 ก็คือคนที่ชอบเก็บตัว ก็คือคนที่ชอบทำอะไรด้วยตัวคนเดียวมากกว่าเป็นกลุ่ม ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมหรือการไปไหนมาไหน ส่วนหนึ่งก็เพราะไม่ชอบเสียงดังๆ ก็เพราะมีความรู้สึกว่ารบกวน ท่านที่มีอุปนิสัยในประเภทนี้ก็จึงมีปฏิกิริยาที่ไวต่อความรู้สึก และหากว่าได้ขัดแย้งกับใครขึ้นมาแล้ว และมีการวิพากษ์วิจารณ์เราในด้านลบ ก็จะทำให้มีความรู้สึกว่าจัดการกับปัญหาอะไรไม่ได้ครับ ในข้อที่ 5 ก็คือคนที่ไวต่อความรู้สึกร้องไห้ง่าย ก็อย่างเช่นว่าหากว่าได้ดูหนังดูละครที่มันเศร้าๆสักหน่อย หรือก็อาจจะฟังเรื่องเล่าที่มีซีนดราม่า ก็จะทำให้ต่อมน้ำตาไหลออกมาอย่างพรั่งพรู หรือเมื่อเจอใครพูดอะไรที่กระทบความรู้สึก เราก็จะรู้สึกนอย และก็แสดงออกมาด้วยการร้องไห้ ไม่สามารถจะควบคุมอารมณ์ของตนเองไว้ได้ครับ โอกาสต่อจากนี้ ผมก็ขออนุญาตมานำเสนอในส่วนของหัวข้อที่เห็นว่าจะเกี่ยวเนื่องเอื้อประโยชน์ต่อกันอีกเช่นเคยนะครับ กับหัวข้อที่ว่า คนเรารวยได้ไม่ใช่ความผิด แต่มันเป็นทางเลือก ท่านผู้ฟังครับ และที่กล่าวว่าคนเรารวยได้ ความรวยมันไม่ใช่ความผิด แต่มันเป็นทางเลือก ผมก็อยากที่จะขอนำเสนออีกมุมมองหนึ่งในเรื่องของความรวยของทั้งคนรวยและคนที่อยากจะรวย ก็จะนำมาพูดให้ฟังนะครับ ก็หากว่าได้เข้าใจทั้ง10ข้อนี้ จากคนจนก็มีสิทธิ์ที่สามารถจะรวยได้เช่นกันครับ ข้อที่1 ความรวยก็คือทางเลือก ก็แปลว่ามนุษย์ทุกคนนี้ก็สามารถจะเลือกได้ครับ ว่าเราจะรวยหรือจะไม่รวย ก็เพราะว่าถนนทั้งสองสายนี้ มันก็เดินตรงข้ามกันตั้งแต่วันแรกที่เราได้เริ่มเลือกแล้วครับ ในข้อที่2การเลือกถนนสายรวยก็คือทางขรุขระที่แสนลำบาก และก็เพราะว่ามันลำบากนี่แหละครับ คนส่วนใหญ่นั้นก็เลยไม่เลือก และถ้าเราได้ลองพยายามคิดว่า ความรวยนี้มันก็เป็นเรื่องที่ไม่ดี ก็เพราะมันทำได้ยาก มันทำได้ลำบาก หากว่าเราอยากที่จะรวยนั้น ก็จึงจะต้องทนลำบากเอาซะหน่อย มันก็จะทำให้เราสบายใจกว่าครับ ข้อที่3ถนนอีกสายสบายกว่า ถนนมันดี สวย ดูสบาย งานง่าย ชีวิตดีดี และก็เป็นทางสายนี้แหละครับ ที่คนส่วนใหญ่นั้นเขาก็เลือก ข้อที่4ความรวยที่ได้มาจะรักษาได้ยากเย็น เงินที่เราได้มาจากมรดก จากการที่ได้มาแบบโชคลาภที่ไม่ได้หามาเอง ส่วนใหญ่นั้นมันก็จะรักษาได้ไม่นานครับ ก็เพราะว่ามันเป็นเหมือนเงินร้อน ทางแก้ก็คือเราจะต้องเปลี่ยนให้มันเป็นเงินเย็น ก็อาจจะโดยวิธีการนำไปต่อยอดในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง ที่สร้างมาจากน้ำพักน้ำแรงของเราด้วยหยาดเหงื่อของเรา ก็จะทำให้เราเห็นคุณค่าของเงินนั้น และก็มีความรอบคอบในการใช้จ่ายมากยิ่งขึ้นครับ ข้อที่5รวยแบบเงินเย็นชีวิตเป็นสุข และเงินเย็นที่ว่านี้ก็คือเงินที่เราหามาได้ด้วยวิธีการที่ซื่อสัตย์สุจริต เมื่อมันมาแบบถูกต้อง มันก็ใช้ความลำบากในการหา มันก็จึงสามารถอยู่กับเราได้นาน ก็เพราะหายากก็จึงจะรู้ค่าในการใช้จ่ายครับ ข้อที่6หนี้สินและบัตรเครดิตนั้นถือได้ว่าเป็นเงินร้อน ก็เพราะว่าใครก็ตามที่ได้เอาเงินในอนาคตมาใช้แบบไม่รู้ค่า ก็เป็นเรื่องที่ยากครับที่จะทำให้ลืมตาอ้าปากได้ และโลกในทุกวันนี้นั้นก็ได้ทดสอบเรา โดยการเอาเงินในอนาคตมาล่อให้เราได้ใช้ และหากว่าเราได้พลาดไม่รอบคอบในส่วนนี้ ก็อาจจะถึงขั้นซวยได้เลยล่ะครับ ข้อที่7เลือกเป้าหมายชีวิตให้ชัด เพราะมันชี้วัดความรวย ก็หากว่าในวันนี้ชีวิตของเรามันก็มีทางเลือกเยอะแยะมากมายเต็มไปหมด จนตัวของเราเองก็เลือกไม่ถูก ตั้งแต่ว่าจะเรียนอะไรดี จะทำงานอะไรดี ชอบอะไรดี จะอยู่แบบไหนดี คนส่วนใหญ่นั้นก็จึงจะทดลองแล้วก็ได้ลองไปเรื่อยๆ เขาก็จะไม่เลือกครับ ก็อย่างที่ได้เรียนให้ทราบนั่นแหละครับ ว่าความรวยนี้ก็เกิดจากการที่เราเลือก ก็หากว่าได้ใช้ชีวิตรุ่นใหม่แบบไม่เลือก ก็การันตีได้ครับว่ามันก็เป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากที่จะรวย ข้อที่8ความรวยมันก็เหมือนกับความดี และที่ได้กล่าวเช่นนั้น ผมก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะพูดว่าคนที่เขารวยทุกคนนั้นเขาจะต้องเป็นคนดีนะครับ แต่ก็อยากที่จะขออนุญาตเรียนชี้ชัดให้ได้ทราบว่าการเป็นคนดีนี้มันก็มีบททดสอบอยู่ตลอดเวลา ก็คือจะมีมารผจญมาทดสอบคนดีอยู่ตลอด แล้วถ้าจะถามว่าถ้าอย่างนั้นการที่จะเป็นคนดีนี้มันจะดีจริงๆไหม หรือว่าจะลองชั่วดูบ้าง ความรวยนี้ก็เช่นกันครับ ความรวยนั้นก็จะต้องอาศัยความอดทน ทนรวย ถือสินทรัพย์ ก็อย่างเช่นที่ดินหรือหุ้นดีก็จะมีมารมาผจญในระหว่างการทนรวย ก็จะถามเราตลอดว่า นี่นายอยากที่จะรวยจริงไหม จริงๆใช่ไหม คนส่วนใหญ่เมื่อโดนถามมากๆเข้าก็ขายไปก่อน สุดท้ายมันก็จึงไปถึงฝั่งที่จะรวยไม่ได้ครับ ข้อที่ 9 อยากรวยก็จะต้องช่วยคนอื่น และก็อยากที่จะขออนุญาตเรียนให้ได้ทราบครับ ว่าคนที่เขาจะรวยจริงๆนั้น มันก็ไม่มีหรอกครับ กับคนที่เขาสามารถจะรวยได้ด้วยตนเอง ที่ทำเองทุกอย่างเพียงคนเดียว โดยไม่อาศัยใครเลยนั้น มันก็เป็นสิ่งที่เป็นไปได้ยากครับ ฉะนั้นแล้วถ้าใครที่ชอบความรวย ก็จะต้องรู้จักช่วยเหลือคนอื่นก่อนครับ และการช่วยคนอื่นนี้ก็ได้หมายรวมไปถึงการแก้ไขปัญหาให้กับคนอื่น และในยุคนี้นั้นก็คือยุคแห่งการสร้างโอกาสให้กับชีวิตครับ และก็เชื่อว่าก็คงจะมีหลายๆท่านที่นึกในใจว่าชีวิตของเรานี้ก็ไม่เห็นจะมีโอกาสดีๆแบบคนอื่นบ้างเลย มันก็อาจจะแปลได้ว่าเราก็อาจจะยังไม่เคยคิดที่จะช่วยเหลือใคร ก็เพราะว่าแท้จริงแล้ว โอกาสมันก็อยู่ที่ใจ ก็คือความใจกว้างนี่แหละครับ ข้อที่ 10 ความรวยนั้นไม่ใช่วัตถุที่เราใส่ ก็หากว่าเราได้คิดเช่นนั้น มันก็อาจจะถือได้ว่าเป็นความผิดที่ค่อนข้างร้ายแรงทีเดียวครับ ก็หากว่าเราได้คิดว่าความรวยนี้มันก็ขึ้นอยู่กับวัตถุที่เราใส่ ของที่เราใช้ รถที่เราขับ จริงๆแล้วของเหล่านั้นมันก็เป็นเพียงแค่เปลือกนอกทั้งหมดครับ ก็จึงอยากที่จะขออนุญาตเสนอในอีกแง่มุมหนึ่ง ว่าความรวยนี้แท้จริงแล้วก็คือการรู้จักตัวเอง รู้ว่าอะไรที่เหมาะกับเรา ภูมิใจในสิ่งที่เรามี และก็จะต้องรู้ว่าอะไรคือข้อดีในจุดที่เราเลือกยืน ก็ไม่อยากที่จะให้เข้าใจกันว่าความรวยนี้มันคือการแข่งขัน ก็เพราะว่านั่นมันก็คือการอวดรวยครับ ซึ่งหากว่าเราได้พิจารณาให้ดีแล้ว มันก็เป็นเพียงเกมการแข่งขันของคนที่เขาก็คิดน้อยเกินไปสักหน่อย และการที่เราได้รู้จักตนเอง การเข้าใจว่าอะไรที่มันดีจริงๆสำหรับตัวเราเอง และก็ได้ไปช่วยเหลือคนอื่นต่างหากล่ะครับ ที่มันจะดูเท่ ในยุคนี้นั้นก็อยากที่จะให้ได้คิดกันว่าก็จะต้องรวยแบบเท่ ก็คือหาเงินนั้นมาด้วยการมอบสิ่งดีๆให้กับคนอื่นด้วย แล้วก็เลือกยืนในจุดที่เราภูมิใจ และนี่แหละครับก็คือการรวยแบบไม่ต้องไปเปรียบเทียบกับใครแถมก็ยังสุขใจอีกต่างหาก ก็ขอให้ได้พิจารณากันด้วยสติ ด้วยปัญญาด้วยภูมิธรรมขอให้มีความเจริญในธรรมทุกท่านทุกคนครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้ายก่อนจากกันไปอีกเช่นเคยครับ กับเรื่องราวของข้อฉุกคิดคติเตือนใจที่ผมจะนำให้ท่านผู้ฟังได้ลองนำไปฉุกคิดพิจารณากันอีกเช่นเคย ในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่อง สี่ไม่ทำของผู้ทรงปัญญา ท่านผู้ฟังครับ ก็มีคำกล่าวที่ว่าหากว่าเราได้เลือกอย่างไรแล้วชะตากรรมมันก็จะส่งให้เราเป็นอย่างนั้น ก็ลองมาพิจารณากันดูจากทั้งสี่ข้อดังต่อไปนี้ครับ ในข้อที่หนึ่ง ก็คือการไม่แขวนความกลัดกลุ้มไว้บนปาก ก็เพราะว่ามันรังแต่จะทำให้ความสุขเดินอ้อมผ่านจากเราไปครับ 2. ไม่ปลูกความเครียดแค้นไว้ในใจ ก็เพราะมันรังแต่จะทำให้แสงตะวันส่องไม่ถึงใจเราครับ 3. ไม่ถ่ายความโศกเศร้าให้คนอื่น ก็เพราะมันรังแต่จะทำให้ความว้าเหว่กลายเป็นเงาของเราครับ 4. ไม่สวมความเจ็บปวดไว้บนหน้า ก็เพราะว่ามันรังแต่จะเบียดบังพื้นที่ซึ่งเป็นความสวยงามของเรา การที่เราจะเติบโตขึ้นก็ล้วนเกิดขึ้นท่ามกลางความพลาดพลั้ง และก็เป็นเรื่องที่เข้าใจดีครับว่าก็ไม่ใช่ว่าคนทุกคนที่จะมีความสามารถในการเยียวยาตนเอง ฉะนั้นแล้วเราก็จึงควรที่จะหาทางออกให้แก่อารมณ์ อย่าได้หาข้อแก้ตัวให้กับตนเองทุกสิ่งมันก็ล้วนจะผ่านพ้นความเจ็บปวดของเราที่เคลือกันอยู่ ก็หากว่าเราได้ล้มเหลวกล่าวว่าโชคไม่ดีในใจมันก็จะเสียดายที่ไม่มีความมุมานะแต่แรกเริ่ม และผู้ที่เขาประสบความสำเร็จจริงๆนั้น ถึงแม้เขาจะกล่าวว่าเพราะโชคดีแต่ทว่าในใจลึกๆแล้วเขาก็ได้รู้ซึ้งถึงความยากลำบากที่เขาก็ได้ทุ่มเทลงไป โชคชะตานั้นมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ลึกลับอะไรครับ แต่ทว่ามันก็คือดอกไม้ของเราเองที่ผลิดอกและออกผล ก็อยากที่จะเรียนให้ได้ทราบครับว่า หากว่าเราได้เลือกอย่างไรนั้นชะตากรรมมันก็จะส่งผลให้เราเป็นอย่างนั้น ก็หากว่าเราอยากที่จะเก็บเกี่ยวดอกผลมากสักเพียงใด ก็จำที่จะต้องลงแรงกายใจให้ได้เพียงนั้นเช่นเดียวกันครับ และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรมสาระความรู้ทั้งหมด ที่ผมได้นำเอามาเสนอกับท่านผู้ฟังในวันนี้ และก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า สิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนั้น จะมีส่วนที่เป็นประโยชน์ให้ท่านผู้ชมผู้ฟัง สามารถที่จะนำเอาไปประยุกต์ปรับใช้ ให้มีความเหมาะสมกับแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิตของท่านได้ ก็เพื่อที่จะให้เกิดประโยชน์ต่อตัวท่านเองและคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ ดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพรให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ได้ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตตัปปะ ผู้มีความละอายชั่วเกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรม ทุกท่าน ทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอ แต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยจยธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้ หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย และถ้าหากว่าท่านผู้ชมผู้ฟังรับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถที่จะกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดได้รับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ ขอบพระคุณครับ